สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับล่าสุดทางสโมสร Manchester United เราเนี่ยได้มีการประกาศแต่งตั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางโปรตุเกสของทีมเราเนี่ยเป็นกัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่เอริก เทนฮากเนี่ยมีการริบปลอกแขนกัปตันทีมมาจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้นะฮะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาที่มีการประกาศกันออกมาแหละจากฝั่งของตัวของแม็กไกวร์เองแล้วก็จากฝั่งของทางสโมสรนะครับโดยที่การแต่งตั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสอย่างเป็นทางการเนี่ยหรือให้บรูโน่เนี่ยมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่เนี่ยก็ไม่เกินคาดนะครับก็คือมันมีการคาดการณ์กันอยู่แล้วแหละแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะครับว่าบรูโน่ก็น่าจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดนะครับจากซีซั่นก่อนในช่วงที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยไม่ได้ลงสนามเนี่ยบรูโน่ก็จะเป็นกัปตันทีมมาโดยตลอดนะครับในการทำหน้าที่แทนแล้วก็ซีซั่นล่าสุดนี้ก็จะเป็นทางการและแบบถาวรแล้วนะครับโอเค confirm ตามนี้ครับสำหรับเรื่องของกัปตันทีมคนใหม่ของแมนยูนะฮะที่ทางสโมสรยืนยันชัดเจนนะครับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบรูโน่ครับที่มีการเคาะกันออกมาเนี่ยมีการระบุว่าถึงแม้ว่าบรูโน่จะได้เป็นกัปตันทีมแบบถาวรของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยนะฮะแต่ว่าภายในสโมสรเนี่ยยังมีกลุ่มผู้นำอื่นๆอีกนะครับนอกเหนือจากบรูโน่เนี่ยก็จะมีในรางของวาราน คาเซเมโร่ แรดฟอร์ด ทอมฮีตัน ลุคชอเนี่ยก็ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้นำของทีมได้นะครับแล้วก็เอริก เทนฮากเนี่ยมักจะไปขอคำปรึกษาหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็เทนฮากก็เป็นคนป้อนอะไรหลายๆอย่างให้กับผู้เล่นผู้นำเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับนะแล้วก็มีการกล่าวอีกนะฮะว่าเหตุผลสำคัญที่บรูโน่เนี่ยได้เป็นกัปตันทีมในช่วงซีซั่นล่าสุดนี้ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่สามารถปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งในสนามการแข่งขันแล้วก็ในห้องแต่งตัวนะฮะแถมทั้งบรูโน่ยังเป็นคนที่ทำตามความต้องการของเอริก เทนฮากได้รวมไปถึงบรูโน่เป็นคนที่มักจะสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมกับทุกคนตลอดเวลานะฮะเราได้เห็นภาษากายเราได้เห็นการพูดไม่หยุดของทางบรูโน่มาละว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พูดแล้วก็สื่อสารเยอะมากๆนะครับในแต่ละเกมการแข่งขันเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือบรูโน่เป็นคนที่เรียกร้องมาตรฐานสูงจากเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมากนะครับคล้ายๆกับเทนฮากนี่แหละที่ต้องการหรือมีการเรียกร้องมาตรฐานสูงจากนักเตะนั่นเองนะครับที่นักเตะเนี่ยต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดีในแต่ละเกมบรูโน่ก็จะเป็นนักเตะประเภทแบบนั้นมีความคิดมีแนวคิดประเภทแบบนั้นนะครับนะก็โอเคนี่คือ เรื่องของการแต่งตั้งกัปตันทีมของแมนยูในช่วงซีซั่นใหม่นะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็เหตุผลที่ทำไมเอริก เทนฮากเนี่ยมีการเลือกบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นกัปตันทีมคนใหม่นะครับก็เรื่องราวของบรูโน่ประมาณนี้ครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนะฮะส่วนตัวผมว่าเหมาะสมที่สุดแล้วแหละนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกันไปก็คือยังมีกลุ่มผู้นำอื่นๆถ้าเกิดบรูโน่ไม่พร้อมสนามเนี่ยก็วารานก็เหมาะสมคาซิเมโร่ก็เหมาะสมแรดฟอร์ดก็เหมาะสมนะทอมฮีตันถ้าเกิดไม่ย้ายก็เหมาะสมลุคชอเช่นเดียวกันก็เหมาะสมเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรที่แสดงความคิดเห็นแบบต่อต้านแล้วกันผมก็เห็นด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับเห็นด้วยไหมเกี่ยวกับเรื่องของกัปตันทีมคนใหม่ก็คือในรายของบรูโน่หรือไม่เห็นด้วยนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในรายขององเดรโอนาน่าครับก็ตอนนี้ได้มีการเดินทางไปสมทบกับทีมหรือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่อเมริกานะฮะภาพการยืนยันจากสื่ออังกฤษหลายสื่อนั่นแหละนะครับคอนเฟิร์มตามนี้นะฮะที่นักเตะหรือว่าผู้รักษาประตูรายใหม่ของเราเนี่ยก็เดินทางไปสมทบหรือว่าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็รอดูผลงานนะครับซึ่งอาจจะเป็นเกมนัดถัดไปก็ได้หรือมีการคาดว่าน่าจะพร้อมลงสนามได้เลยในเกมที่จะถึงนัดล่าสุดนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือเรื่องขององเดรโอนาที่เอามาฝากกันด้วยนะครับส่วนเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับซึ่งมีรายงานกันออกมาจากเดอะการ์เดียนครับมีการระบุว่า chelsea เนี่ยตัดสินใจล้มเลิกแผนการไล่ล่าคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือ chelsea ไม่ได้สนใจแฮร์รี่แม็กไกวร์แบบจริงจังอย่างที่หลายๆสื่อที่เป็นข่าว gossip เนี่ยเล่นกันออกมานะครับในช่วงหลายวันหลายสัปดาห์ก่อนนะฮะโดยที่ทาง chelsea เนี่ยมีความต้องการเกี่ยวกับการเสริมแนวรับก็จริงแต่ไม่ใช่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโดยที่รายชื่อเนี่ย chelsea น่าจะไปจริงจังในรายของมาร์คเกฮีมากกว่าครับซึ่งเป็นแนวรับของทางคริสตัลพาเลซนะฮะทำให้เรื่องของการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับค่าตัวอยู่ที่30ล้านปอนด์ซึ่งแมนยูเราเนี่ยยอมขาดทุนแล้วก็พร้อมปล่อยแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมามีข่าวเชื่อมโยงกับ chelsea ทีมล่าสุดนี่แหละนิวคาสเซิลสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมซึ่งหลายๆทีมเนี่ยก็ยังนิ่งเงียบอยู่นะฮะถึงแม้ว่าแมนยูพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแล้วก็ตามนะครับนะอีกกระแสหนึ่งครับที่มีการเล่นข่าวออกมาครับก็คือเรื่องของแม็กไวร์นี่แหละเล็กน้อยก่อนที่จะไปในเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตนะฮะทอสปอร์ตเนี่ยมีการเล่นข่าวส่วนกระแสออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการบอกกับแม็กไวร์ว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยย้ายออกจากทีมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการถอดปลอกแขนกัปตันทีมจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ตามนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างแม็กไกวร์กับเทนฮากเนี่ยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่ซึ่งยังแบบไม่มีความโกรธเคืองกันหรือว่าไม่ลงรอยกันนะครับซึ่งดูจากสถานการณ์ณตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่มีงบประมาณมากพอในการซื้อแนวรับรายใหม่เนี่ยการเก็บแม็กไกวร์อยู่กับทีมต่อไปมันก็ไม่ได้มีปัญหานะผมก็ว่า มันก็โอเคนะครับแล้วก็มันต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าทางแฮร์รี่ แม็กไกวร์เองเนี่ยก็ต้องยอมรับเกี่ยวกับสถานะของเจ้าตัวในปัจจุบันอีกด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีเหมือนกันถ้าเกิดขายไม่ออกแล้วก็ย้ายไม่ได้นะครับส่วนในรายของโซฟิยาน อัลราบัตครับที่ผมค้างภาพนี้กันเอาไว้ครับก็มีข้อมูลออกมาจากนักข่าวชาวโมร็อกโกมีการระบุออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยใกล้กับการคว้าตัวโซฟิยาน อัลราบัตกองกลางตัวรับทีมชาติโมร็อกโกของฟิออแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับใกล้เข้ามานะฮะหลังจากที่ไปเสร็จสิ้นในดีลของเมสันเมาส์ในรายของทางผู้รักษาประตูรายใหม่อย่างโอนาน่านะครับแล้วก็รายต่อๆไปเนี่ยก็น่าจะเป็นศูนย์หน้าแล้วก็กองกลางตัวกลางอีกสักหนึ่งรายฮะซึ่งตอนนี้ว่ากันว่าได้มีการพูดคุยดำเนินการในทิศทางที่บวกมากเพิ่มขึ้นนะครับมีการเปิดเผยอีกนะครับว่าเอเย่นส่วนตัวของอัลราบัตเนี่ยได้มีการเดินทางมาที่เมืองฟลอเรนซ์แล้วนะครับเพื่อเจรจาเรื่องของโอกาสการย้ายทีมจากฟิออในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่แมนยูเนี่ยก็ประกาศออกมานะครับว่าไม่มีรายชื่อของเฟร็ดในการทัวร์ช่วงพรีซีซั่นเกมนัดล่าสุดนะฮะเนื่องจากว่าเฟร็ดเนี่ยก็อาจจะมีการจัดการเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวของนักเตะนั่นเองนะครับและในรายของโซฟิยาน อัลราบัตเนี่ยวัย 26 ปีก็ตกเป็นข่าวกับ Liverpool ด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ Liverpool เนี่ยต้องการตัวหรือว่ากองกลางเข้ามาแทนที่จอร์แดนเฮสันที่ได้มีการย้ายไปลีกซาอุนั่นเองนะครับแต่แมนยูของเราเนี่ยก็มีการเร่งมือเร่งรีบปิดดีลให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดคาดว่าในช่วงสัปดาห์นี้แหละนะฮะพยายามแบบปิดดีลโดยเร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่าโอกาสมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างเป็นใจนะฮะนักเตะก็ต้องการย้ายทีมราคาก็ไม่แรงเกินไปไม่เกิน30ล้านปอนด์นะครับก็มารอติดตามกันครับว่าโซฟิยาน อัลราบัตเนี่ยจะเป็นนักเตะรายที่3ตามที่มีการเล่นข่าวกันออกมาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นในรายของฮอยลุนก่อนนะครับส่วนตัวของผมก็มองว่ามิดฟิลด์หรือว่ากองกลางตัวกลางเนี่ยก็ควรที่จะเสริมนะครับแต่ว่าก่อนเสริมเนี่ยผมอยากให้เคลียร์ตัวเลขเดิมๆที่มีอยู่ในปัจจุบันออกก่อนนะครับซึ่งมันมี3 list รายชื่อนั่นแหละต้องเคลียร์กันก็คือดอนนี่อย่างเงี้ยต้องหาทางออกนะฮะเฟร็ดแมทโทเนียอย่างเงี้ยต้องหาทางออกที่มันแบบชัดเจนนะก่อนที่จะไปซื้อกองกลางตัวกลางรายใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดเก็บกันเอาไว้หมดเลยแล้วก็ไปซื้อกันเข้ามาอีกเพิ่มเติมเนี่ยมันทับกันนะฮะแล้วมันก็จะอัดแน่นจนเกินไปนะครับแถมทั้งดาวรุ่งเราก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะในรายของเมสบี้ในรายของไมนูอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะได้เห็นเนี่ยในช่วงซีซั่นหน้ามันก็น่าจะน้อยลงไปนะฮะคือผมมองว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแหละยกเครื่องมันให้หมดเลยนะครับในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราใช้ติดต่อมาหลายปีแล้วแล้วมันก็วนเวียนอยู่กับฟอร์มเดิมๆแบบนี้อยากให้แบบยกเครื่องใหม่ให้หมดเลยนะฮะก็นี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะส่วนเรื่องของเกี่ยวกับดาวรุ่งของทีมอย่างมาเตโควานะครับซึ่งตอนนี้ก็ ชัดเจนแหละว่ามาเตโควาเนี่ยไม่มีรายชื่อในเกมพรีซีซั่นหรือว่าไปทัวร์ช่วงพรีซีซั่นที่อเมริกานะครับซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูกำลังวางแผนที่จะปล่อยยืมมาเตโควาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีสโมสรมากมายที่สนใจในตัวของผู้รักษาประตูดาวรุ่งรายนี้นะครับรวมไปถึงในรายของคอบบี้ไมนูนะครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่เชื่อกันว่าดาวรุ่งรายนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ของเอริกเทนฮากในช่วงฤดูกาลหน้านะฮะซึ่งมันเป็นความต้องการของเทนฮากแล้วก็อยากให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปมากกว่าที่จะเป็นการปล่อยคอบบี้ไมนูแบบยืมตัวนะครับคือพูดกันง่ายๆก็คือทางเทนฮากเนี่ยชื่นชอบแล้วก็เคยมีการลองใช้มาตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้วนะครับแต่ซีซั่นก่อนเนี่ยไม่ได้แบบมีการทดลองใช้ซะเยอะนะฮะแต่ว่าซีซั่นที่จะถึงเนี่ยอาจจะมีการดันขึ้นมาร่วมใช้งานบ่อยครั้งเพิ่มขึ้นนะครับส่วนตำแหน่งการเล่นของทางคอบบี้ไมนูเนี่ยทางสโมสรมองว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยน่าจะเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้เล่นเบอร์8นะครับในแบบระยะยาวของทีมนะฮะแต่ทางนักเตะเนี่ยไม่ได้แบบเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่าตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข8ได้อย่างเดียวนะเขายังสามารถลงมาเล่นต่ำในตำแหน่งของคาเซเมโร่ก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้เช่นเดียวกันคือหลากหลายในพื้นที่กองกลางตัวกลางแล้วกันนะครับสำหรับคอบบี้ไบนูนะฮะหรืออาจจะมองว่าเป็น box to box ก็ได้เหมือนกันนะครับคุณภาพหลากหลายนะฮะแล้วก็มิดฟิลด์ดาวรุ่งอันนี้สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมในวัยเดียวกันนะครับแล้วก็รุ่นพี่ของทีมเช่นเดียวกันด้วยนะครับแหล่งข่าวภายในสโมสรมีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทุกคนเนี่ยมองคอบบี้ไมนูว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงแล้วก็มีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นเป็นอย่างมากนะฮะคืออนาคตไกลอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ได้รับคำชมเชยจากคนรอบข้างทั้งเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่ภายในทีมแล้วก็เอริกเทนฮากรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชนะฮะก็ดูดีมีอนาคตไกลนะครับส่วนเรื่องของกอนซาโร รามอสครับมีรายงานจากเลคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสมีการระบุว่าเบนฟิก้าเนี่ยได้รับข้อเสนอจำนวนเงิน 65 ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก 5 ล้านยูโรสำหรับการล่าตัวรามอสหรือว่าการปล่อยรามอสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยสโมสรที่มีการยื่นกันเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะฮะว่าเป็นสโมสรไหนคือกระแสข่าวเรื่องนี้มันเคยมีการเล่นกันมาก่อนในช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็มันเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วกันที่มีทีมเนี่ยยื่นกันเข้ามาโดยที่ไม่สามารถระบุเรื่องของชื่อทีมได้นะครับโดยสื่อทางฝั่งโปรตุเกสเนี่ยมีการคาดเดาออกมานะครับว่ามันน่าจะมี3ทีมโดย3ทีมดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเป็นเปแอสเชนะครับที่มีข่าวให้ความสนใจในรายของทางรามอสนะฮะแล้วก็มี Manchester United เรานะครับที่มีการสนใจรามอสเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจรามอสเช่นเดียวกันด้วย3ทีมประมาณนี้นะฮะซึ่งมูลค่าที่มีการยื่นกันเข้ามาเนี่ยก็รวมๆกันแล้วเนี่ย70 ล้านยูโร ซึ่งแน่นอนครับว่ามันยังมีช่องว่างอยู่นะครับช่องว่างนั้นเนี่ยมันก็เพียงแค่ประมาณ10ล้านยูโรเท่านั้นพูดกันง่ายๆครับคือทีมที่ยื่นเงินเข้ามาล่าสุดเนี่ยมูลค่ารวม70ล้านยูโรเบนฟิก้าต้องการ80ล้านยูโรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีช่องว่างอยู่เล็กน้อยอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะฮะยื่นเพิ่มอีกเล็กน้อยเนี่ยมันก็น่าจะสามารถปิดดีลในรายของรามอสได้แล้วนะครับทีเนี้ยในเรื่องของแมนยูเราเนี่ยถามว่ามีโอกาสเซ็นรามอสไหมมีโอกาสอยู่แล้วนะฮะแต่ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสรามอสกับแมนยูเนี่ยมันไม่ได้หนักเท่ากับฮอยลุนนะระหว่างรามอสกับฮอยลุนเนี่ยผมยังมองว่าแมนยูน่าจะจริงจังในรายของฮอยลุนมากกว่าบวกกับทั้งโคโรมูนี่ด้วยนะครับคือมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่แมนยูเนี่ยจะมีการติดต่อจะมีข่าวออกมาว่าแมนยูติดต่อโคโรมูนี่รามอสแล้วก็ฮอยลุนในเวลาเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเกมซีซั่นมันก็เตะไปหลายแมตช์แล้วแล้วก็แมนยูพยายามเร่งเรื่องของการหาซูน่ารายใหม่ซึ่งแมนยูเนี่ยพยายามหว่านนะครับว่าใครที่มันง่ายที่สุดสามารถต่อราคาที่สมเหตุสมผลได้มากที่สุดเนี่ยแมนยูก็จะเดินหานะครับมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆศูนย์หน้าในเวลานี้ในเวลาพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าดีลไหนที่จัดว่าเป็นลำดับความสำคัญสูงสุดในเวลาเนี้ยก็น่าจะเป็นฮอยรุนนี่แหละแล้วก็รายงานจากเบนเจคอบบอกว่าแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะมีการยื่นข้อเสนอประมาณ 35-40 ล้านปอนด์ในการยื่นให้กับอตาลันตาในรอบล่าสุดนี้นะฮะแต่ชัดเจนครับว่าเป็นราคาที่แมนยูพอใจแหละแต่ฝั่งอตาลันตาเนี่ยไม่พอใจนะครับเพราะว่าอตาลันตาเนี่ยมองว่าราคามันก็ต้องมากกว่านั้นนะครับน่าจะประมาณ60ล้านปอนด์ได้ยังมีช่องว่างมากพอสมควรนะครับและเชื่อกันว่าถ้าเกิดเข้ามาคุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังต่อรองราคากันไปราคากันมาเนี่ยน่าจะจบอยู่ที่ราคากลางครับอยู่ที่ประมาณ50ไม่เกิน60ล้านปอนด์หรืออาจจะประมาณสัก50ล้านปอนด์เป๊ะๆประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าฮอยรุนเองเนี่ยก็พยายามขอร้องพยายามเรียกร้องให้สโมสรเนี่ยปล่อยตัวเขาให้ย้ายไปร่วมทีม Manchester United ได้แล้วนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้คือใจนักเตะเนี่ยพร้อมย้ายแล้วแล้วก็อยากย้ายเป็นอย่างมากนะครับส่วนในเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยมีการระบุว่าฮอยรุนเนี่ยจะรับกับทางสโมสรแมนยูอยู่ที่ประมาณ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยฮอยรุนรับกับอตาลันตาอยู่ที่ 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่นักเตะเนี่ยต้องการย้ายไปนะฮะแล้วก็รายงานเพิ่มเติมเนี่ยมีการระบุอีกนะครับว่าตอนนี้นะครับแมนยูเนี่ยจะมีการเปิดโต๊ะหรือมีการยื่นอย่างเป็นทางการให้กับทางอตาลันตาสำหรับข้อเสนอของทางฮอยรุนในเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็แมนยูเนี่ยพยายามเร่งรีบปิดดีลนักเตะรายนี้โดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการปะทะกับทีมอื่นๆที่ให้ความสนใจแล้วกันนะครับหรือว่าต้องไปแย่งชิงกับทีมอื่นๆนะครับเพราะว่าฮอยลุนเนี่ยก็มีข่าวทางฝั่งของเปเชเหมือนกันนะครับซึ่งทางเปเชเนี่ยก็สนใจซูน่ารายนี้เป็นอย่างมากด้วยนะฮะจากข่าวรายงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับและมีอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือจากอาเฟโดเบรูรานะครับก็มีการระบุออกมานะครับว่าล่าสุดนี้ครับทางอาตาลันตาเนี่ยจะมีการประชุมกันภายใน แล้วก็มีการประชุมในเรื่องของอนาคตของฮอยรุนด้วยคาดกันว่าบทสรุปของฮอยรุนหรือว่าอนาคตของฮอยรุนเนี่ยจะได้คำตอบภายใน10วันนี้นะฮะก็รอติดตามกันอันดับแรกก็คือต้องไปเคลียร์เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวก่อนนะครับสำหรับแมนยูแล้วก็อตาลันตาส่วนเรื่องอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าทางนักเตะก็ใจอยากย้ายอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยก็ว่ากันว่าทางแมนยูตกลงกับนักเตะไว้ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องของจอห์นนี่อีแวนครับมีข้อมูลจาก ESPN ครับมีการระบุว่าเอริก เทนฮากเนี่ยรู้สึกประทับใจจอห์นนี่อีแวนในระหว่างการฟิตซ้อมอยู่ที่สนามซ้อมคาร์ดิงตันหรือว่าสนามซ้อมของแมนยูนะครับส่วนเรื่องของอนาคตของอีแวนเนี่ยยังคงเปิดกว้างครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้อยู่กับแมนยูต่อในช่วงซีซั่นใหม่นะครับก็คือแมนยูอาจจะมีการต่อสัญญาไปเลยดึงอีแวนแบบ1ซีซั่นอะไรประมาณนั้นหรืออาจจะไม่คิดเซ็นก็ได้แล้วก็แยกทางกับอีแวนไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาในเกมนัดล่าสุดก็เป็นการเซ็นสัญญาแบบระยะสั้นนั่นแหละให้อีแวนเนี่ยได้ลงสนามนะฮะแล้วก็เป็นการเรียกความฟิตรวมไปถึงทำให้แมนยูเนี่ยมีตัวเลือกเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางเพิ่มขึ้นในเกมนัดล่าสุดหรือว่าเกมที่เพิ่งผ่านมานั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ